สวัสดีค่ะครูรักและครูกวางจาก Physique 57 ค่ะ
ค่ะวันนี้เราจะมาพูดถึงอาการออฟฟิศซินโดรมกันนะคะ เป็นอาการที่กวางค่อนข้างเป็นบ่อยมากเลยค่ะพี่รักเพราะว่าบางทีกวางเล่นโทรศัพท์นานๆนะคะก็ทำให้เกิดอาการไหล่ห่อหลังค่อมบ่อยมากเลยค่ะ
สาเหตุเกิดจากการที่เราเล่นมือถือนานๆจนหรือใช้คอมพิวเตอร์นานๆนะคะจนร่างกายเกิดภาวะนะคะเสื่อมของท่านั้นเกิดจากที่กล้ามเนื้อบริเวณหน้าอกนะคะตึงมากๆและกล้ามเนื้อด้านหลังส่วนบนมีการยืดตัวมากๆวันนี้เราจะมาเอ็กซ์ไซส์กันเพื่อสร้างความแข็งแรงให้กับกล้ามเนื้อหลังช่วยแก้อาการนะคะไหล่ห่อหลังค่อมนั่นเองค่ะพร้อมแล้วเดี๋ยวไปเริ่มกันเลยค่ะ เรามาฝึกใช้กล้ามเนื้อด้านหลังกันนะคะวันนี้อุปกรณ์ที่เราใช้มีดัมเบลค่ะ ดัมเบลที่ใช้ไม่จำเป็นต้องลูกใหญ่นะคะอาจจะลูกเล็กๆนะคะหรือถ้าที่บ้านไม่มีเตรียมขวดน้ำนะคะ600 ml ก็ได้ค่ะมีน้ำเยอะหน่อยหลังจากนั้นเราจะเริ่มเอ็กซ์ไซส์กันเลยนี่ค่ะน้องกวางค่ะให้ทุกคนเริ่มต้น set up กันที่เท้ากว้างกว่าสะโพกนะคะหย่อนหัวเข่าเล็กน้อยค่ะและเปิดแขนออกด้านข้างเลยค่ะแขนสองข้างจะเป็นลักษณะ W shape ดึงข้อศอกลงค่ะและขึ้นค่ะ น้องกวางจะโชว์ทางด้านหน้าทุกคนดูจังหวะที่ดึงข้อศอกลงนะคะจะดึงมาหา waistline คือมาหาเอวด้านข้างแล้วจะโชว์ด้านหลังให้ทุกคนดูนะคะดึงข้อศอกเราใช้กล้ามเนื้อในส่วนของปีกด้านหลังนะคะ upper back ทำงานนั่นเอง หน้าท้องเกร็งไว้ค่ะหัวเข่าหย่อนไม่ตึงข้อต่อหัวเข่านะคะ and down and up หายใจต่อเนื่องไม่กั้นลมหายใจค่ะ down and up จากนี้ลงลึกขึ้น3จังหวะตรงนี้ค่ะ one two three 1 2 3 one two three ทุกครั้งที่เราดึงลงนะคะรู้สึกกล้ามเนื้อด้านหลังนะคะบีบเข้าหากันมากขึ้นในจังหวะที่เราเปลี่ยนไปนะคะ layer ลึกขึ้นค่ะ keep going ค่ะ down two three 1 2 3 แล้วค่อย4รอบตรงนี้นะคะแล้วเดี๋ยวจะต่อท่าที่2กันเลย in three and two โอเคครั้งสุดท้ายปิดข้อศอกโน้มมาด้านหน้าบีบสะบักหลังเข้าหากันค่ะโอเคต่อกันท่าที่2 shoulder blade squeezing นะคะเน้นไปที่กล้ามเนื้อด้านหลังส่วนบนลักษณะของการยืนท่านี้สะโพกจะดึงไปด้านหลังแบบนี้และเอาสะบักหลังบีบเข้าหากันนะคะหัวไปที่กล้ามเนื้อด้านหลังส่วนบนค่ะ G หัวไหล่สองข้างกดลง สามารถดึงท้องน้อยด้านล่างนะคะเข้าไปเพื่อ protect lower back ของเราได้ค่ะ small squeezing ตอนนี้กล้ามเนื้อส่วนนี้คือตรงกลางหลังด้านบนเลยนะคะเน้น posture muscle ของเรานั่นเองซึ่งช่วยในเรื่องของลดอาการไหล่ห่อไปด้านหน้านะคะให้อกของเราเปิดออกนั่นเองค่ะ go back and squeeze โอเค 5 second here ค่ะ in 4 In three ต่อกันที่ back row ส่งแขนยาวไปด้านหน้าและด้านหลังค่ะ ออกและเข้าโอเคเวลาที่เรานะคะ ยืดแขนมาด้านหน้าหลักๆอยากทุกคน feel range of motion เวลาที่เราดึงกลับ หรือ feel นะคะ เวลาที่เราดึงกลับด้านหลังมีความลึกขึ้นนั่นเองค่ะ out in squeeze out in squeeze สังเกตนะคะ อกจะเปิดตลอดเวลานะคะ และทุกครั้งที่ดึงข้อศอกไปด้านหลัง ความรู้สึกเหมือนเอาหัวไหล่ด้านหลังมาจูบหากันนะคะ บีบแบบนี้เลย out in squeeze เกิดหายใจออกส่งแรงออกไปค่ะ ไม่กั้นลมหายใจค่ะ แล้วขออีก 5 ทีตรงนี้ค่ะ 5 ดึงเข้า 4 ดึงเข้า 3 ค่ะ 2 เปลี่ยนเป็น alternate ขวาซ้ายสลับกัน one to the right one to the left ขวา ซ้ายดีมากทุกคน จากตรงนี้เราจะขอเพิ่มเติมการใช้กล้ามเนื้อปีกหลังพร้อมกับ shoulder blade หรือตรงกลางหลังด้านบนทำงานด้วย เปิดข้อศอกออกด้านข้างค่ะ ขวาซ้ายสลับกันเหมือนเดิม ในรอบนี้ข้อศอกจะกางออกด้านข้าง เวลาที่เราดึงข้อศอกนะคะ กล้ามเนื้อด้านหลังส่วนบนทำงานต่อเนื่องมากขึ้นนะคะโอเค10 วินาทีตรงนี้ไปค่ะ 10 ค่ะ 9 8 7 ค่ะ 6 5 หายใจต่อเนื่องนะคะ 3 2 และ 1 ค่ะ ยืดตัวขึ้นมานิดนึง หมุนหัวไหล่ไปด้านหลังหน่อยนึงค่ะ หมุนกลับมาด้านหน้า แล้วต่อท่าที่ 2 นะคะ เป็น Single Arm Chest Fly ตั้งข้อศอกขึ้นมาค่ะ ลักษณะของแขนนะคะ จะอยู่ให้ข้อศอกอยู่ระดับเดียวกันหน้าอกของเรานะคะ เริ่มต้นจากแขนขวาก่อน เปิดออกด้านข้างค่ะ เปิด เปิด ปิด ข้างเดียวก่อนค่ะ go out and out โอเค จากนี้สลับด้านแขนซ้ายค่ะ เปิด เปิด เวลาที่เราเปิดแขนออกไปด้านข้างรู้สึกไปที่กล้ามเนื้อด้านหลังทำงานค่ะ สลับ alternate ค่ะ ขวา ขวา กลับตรงกลางค่ะ ซ้าย ซ้าย กลับตรงกลางค่ะ เวลาที่เปิด รู้สึกไปที่กล้ามเนื้อด้านหลัง lat นะคะเพราะช่วง trap ด้านบน upper trap ของเราทำงานนั่นเองค่ะ ขวา ขวา กลับตรงกลางค่ะ เปลี่ยนด้านซ้าย ซ้าย จากนี้ขยับเร็วขึ้น single time out in out in ทุกคนตามน้องกวางมาได้เลยนะคะ ข้อศอกจะหย่อนเล็กน้อย ไหล่สองข้างกดลงไว้ หน้าท้องเกร็งต่อเนื่องค่ะ หายใจออกเวลาที่เราดึงข้อศอกไปด้านหลังนั่นเอง เวลาที่ดึงกลับมาตรงกลาง อย่าลืมหายใจเข้าให้รักด้วย ดีมาก เพราะอีก 20 วินาทีตรงนี้นะคะ ไปต่อเนื่องค่ะ out and in ดีมาก 15 second on ค่ะ 15 วินาทีต่อเนื่องค่ะ ยังคงหายใจหน้าท้องผลักเอาไว้ให้แน่นค่ะ เข้าสู่ช่วง 8 7 ค่ะ 6 ค่ะ 4 นิดนึงค่ะทุกคน 3 2 ครั้งสุดท้ายค่ะ โอเค จบไปแล้วในส่วนของ exercise นะคะที่เน้นในเรื่องกล้ามเนื้อด้านหลังนะคะ ช่วยให้อกเราเปิดมากขึ้นลดอาการไหล่ห่อหลังงุ้มหลังค่อมนั่นเองนะคะโอเคเราจะต่อกันที่ stretching กันนะคะวางเวทลงเลยค่ะนานแหละลงมาที่ all four position ค่ะคุกเข่าลงกับพื้นนะคะแบบนี้เลยค่ะโอเคจากนั้นดันสะโพกไปด้านหลังชิดส้นเท้าค่ะเป็น child pose ก่อนเลยค่ะโอเค ยืดแขนออกไปยาวๆค่ะ หายใจเข้าออกนะคะในช่วงเวลานี้นะคะ โอเค จากนี้ค่ะค่อยๆดันตัวไปทางด้านหน้านะคะและค่อยๆสไลด์ตัวลงนะคะนอนคว่ำตัวลงกับพื้นค่ะสองมือวางข้างอกและหายใจเข้าดันตัวขึ้นกดหัวไหล่สองข้างลงมองตรงไปทางด้านหน้าสังเกตหัวไหล่สองข้างเปิดออกและกดหัวไหล่ลงค่ะโอเคค้างไว้สักครู่หนึ่งตรงนี้ค่ะ4 3 2จากนั้นค่อยๆลดตัวลงค่ะ กระเถิบตัวเข้ามาตรงนี้นิดนึงแขนขวาเปิดออกด้านข้างนะคะลักษณะของแขนนะคะกางออกแบบนี้แขนกับหัวไหล่จะอยู่ลายเดียวกันค่ะ จากนั้นค่ะเราจะเริ่มต้นที่แขนซ้ายด้านข้างนะคะ ยกขาขวาค่ะข้ามฝั่งขึ้นไปค่ะตั้งเข่าทางด้านขวาขึ้นแบบนี้นะคะโอเค ศีรษะเรานะสามารถหันไปทางด้านข้างได้นะคะและรีแลกซ์ต้นคอกันเล็กน้อยค่ะ ท่านี้นะคะจะช่วยยืดในส่วนของกล้ามเนื้อหน้าอกด้านหน้าของเรานั่นเองค่ะ คราวนี้ใครไหวสามารถเพิ่มเติมเอามือทางอีกข้างหนึ่งไขว้ไปทางด้านหลังหรือประสานมือด้านหลังแต่ถ้าใครจับไม่เจออาจจะแค่ไขว้หลังแบบนี้ได้เลยค่ะ และค้างไว้สักครู่หนึ่งตรงนี้ท่านี้จะรู้สึกตึงมากๆนะคะที่บริเวณอกด้านหน้านะคะ ช่วยเรื่องของแก้อาการไหล่ห่อนั่นเองนะคะทุกคนค้างไว้ที่4ค่ะ3 2และ1คลายมือออกจากกันค่ะแล้วค่อยๆดึงแขนกลับมาค่ะ สลับด้านนะคะทำเหมือนเดิมรอบนี้แขนขวาจะเปิดออกยกขาซ้ายข้ามมาเลยค่ะโอเค สังเกตนะคะให้แขนนะคะสองข้างขนานกันแล้วค่อยๆดึงแขนซ้ายนะคะจะเป็นไขว้ด้านหลังหรือจะประสานกันด้านหลังแบบนี้ได้เลยนะคะ สำหรับท่านที่ตึงมากๆอาจจะแค่ยกขาข้ามมาอย่างเดียวก็ได้ค่ะ คราวนี้หายใจเข้าออกตลอดเวลาไม่กั้นลมหายใจค่ะ การหายใจนะคะจะช่วยให้กล้ามเนื้อผ่อนคลายค่ะ ค้างไว้ที่ 5 ลมหายใจค่ะ 4 ค่ะ 3 2 และ 1 ค่ะ ค่อยๆดึงแขนกลับเข้ามาค่ะ 2 มือวางข้างลำตัวและดันสะโพกไปด้านหลังชิดส้นเท้า สู่ท่า Child Pose อีกครั้งหนึ่งค่ะโอเค ในรอบนี้นะคะเราจะขึ้นมาที่ all four คุกเข่าลงกับพื้นค่ะ ต่อกันอีกนิดหนึ่งยืดแขนไปด้านหน้าแล้วกดหัวไหล่ลงมากขึ้นนะคะโอเคในท่านี้นะคะสะโพกจะสูงให้อยู่ระดับเดียวกับหัวเข่าแขนยืดยาวไปด้านหน้า ให้รู้สึกยืดที่บริเวณนะคะ ต้นแขนตรงนี้เลยรวมไปถึงกล้ามเนื้อหน้าอกส่วนบนของเราเปิดออกนะคะ อยู่กับลมหายใจเข้าออกค้างไว้ตรงนี้สักครู่หนึ่งนะคะที่ 5 ค่ะ ที่ 4 ค่ะ 3 2 และสไลด์สะโพกกลับไปด้านหลังค่ะ เราจะมาที่ cat cow นะคะคุกเข่าลงกับพื้นหายใจเข้ายืดอกขึ้นค่ะ หายใจออกแขม่วท้องม้วนก้นกบ round spine ค่ะโอเคหายใจเข้ายืดอกขึ้นค่ะ หายใจออกค่ะม้วนก้นกบ round spine ค่ะครั้งสุดท้ายหายใจเข้ายืดขึ้นค่ะ และหายใจออกค่ะ กลับมานั่งลงกับพื้นนะคะในท่าที่สบายค่ะนั่งขัดสมาธินะคะให้ซิทโบนสองข้างวางลงกับพื้นนะคะสองมือนะคะประสานด้านหลังหายใจเข้ายืดอกขึ้นค่ะ หายใจออกค่อยๆพับตัวลงไปด้านหน้าค่ะ ค้างไว้ตรงนี้ค่ะ ที่ 4 ลมหายใจท่านี้จะช่วยยืดหัวไหล่ด้านหน้าพร้อมกับช่วยลดอาการไหล่ติดต่างๆของเราด้วย 4 ค่ะ 3 2 และ 1 ค่อยๆยกตัวกลับขึ้นมาค่ะ เป็นไงบ้างคะกวาง
กวางรู้สึกว่ากล้ามเนื้อหลังของกวางได้เพิ่มมวลกล้ามเนื้อค่ะ แล้วก็กล้ามเนื้อหน้าอกได้ถูกยืดออกได้อย่างเต็มที่เลยค่ะ
และมีข้อสงสัยหรือคำถามอย่าลืมคอมเมนต์กันมาด้านล่างนะคะ หรือติดต่อทางโซเชียลมีเดียต่างๆของเราไม่ว่าจะเป็นทาง IG Facebook หรือ Line @Physique 57 Bangkok ค่ะ
และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆจากพวกเรานะคะ
บ๊ายบายค่ะ